นะคะวันนี้ขอบคุณท่านมากๆนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์และพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ฉลองครบรอบ 35 ปี TPI โพลีนรับโปรโมชั่นสุดคุ้ม 2 ต่อทั้งลดทั้งแถม ต่อที่ 1 ได้ส่วนลด 10% ต่อที่ 2 ได้สินค้าแถมฟรี เริ่มช็อปกันเลยที่ call center 0819359681 085 660 8565 เว็บไซต์ tpipoline.com Line @tpipl Lazada Shopee ร้าน TPI รักสุขภาพ และปั๊มน้ำมัน TPI ทุกสาขา ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายนนี้ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ยังไหวไหมเนี่ยทางนี้
ถ้าทางโน้นไม่ไหว ทางนี้ทำไง
ก็ต้องสู้สิ
พี่บาสพี่ป้อ
อร่อยก่อนแล้วไปต่อ
มีกำลังใจ มีโปรตีน DHA โอเมก้า แต่ไม่มีไขมันเต้นไปที่ใช่ ไปให้สุดขอ
หากคุณชื่นชอบงานหัตถศิลป์ไทย และงานคราฟต์ร่วมสมัย คุณไม่ควรพลาด งานอัตลักษณ์แห่งสยาม และ Crafts Bangkok 2022 รวมสินค้าหัตถกรรมอันทรงคุณค่าของแผ่นดิน และงานคราฟต์จากศิลปินทั่วไทย ในสไตล์ที่เป็นคุณ ร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อป Share Your Craft และเลือกซื้อสินค้านับหมื่นรายการ พบกัน 8-11 กันยายน ไบเทคบางนา จัดโดยสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทย หรือศักดิ์สิทธิ์
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก